สวัสดีค่ะป้าแอ๋วประกันภัย นายหน้าขายประกันรถยนต์ออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผู้ที่มีรถซื้อพรบและประกันราคาสมาชิกนะคะ ท่านสมัครสมาชิก สองร้อย บาท ท่านก็จะได้รับประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท สามารถนำรหัสไปซื้อพรบและซื้อประกันรถยนต์ของท่านได้รับส่วนลดของตัวเองและของคู่สมรสและของญาติพี่น้องที่นามสกุลเดียวกันทุกคันไม่จำกัดเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้รับผลประโยชน์จะได้รับอะไรบ้างกับ พี เอ สองร้อย บาทตัวนี้นะคะ ก็จะได้รับจากการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ตามเงื่อนไขความคุ้มครองอบหนึ่งก็จะได้รับ หนึ่งแสน บาททันทีเลยนะคะ หรือว่าขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จะได้รับ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายนะคะ ท่านก็จะได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย ท่านก็จะได้รับค่าปลงศพ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะต้องมีระยะรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ทักป้าแอ๋วมาเลยนะคะ สมัครสมาชิกแค่ สองร้อย บาท ท่านก็จะได้รับประกันอุบัติเหตุนะคะ หนึ่งแสน บาททันที สมัครปุ๊บคุ้มครองปั๊บ คือสมัครไว้ก่อน ถ้าท่านจะซื้อพรบรถหรือว่าประกันรถยนต์หมดนะคะ ท่านก็จะได้มีรับส่วนลดทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลามาสมัครอีก สมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บได้ได้รับความคุ้มครอง ท่านว่าดีไหมคะ